ใครในโลกนี้ไม่โดนว่าไม่โดนตำหนิไม่โดนติฉินไม่โดนนินทามีไหม
โดนทุกคนใช่ไหมครับ
พระปฏิมายังมีราคินเคยได้ยินไหม
ครับ
พระพุทธรูปนั่งอยู่เฉยๆคนยังบอกอ้วนบ้างผอมบ้างสวยบ้างดำบ้าง <laughs> เออนะพระปฏิมายังมีราคิน
ครับ
แล้วมนุษย์เดินดินเนี่ยที่มีกิเลสไม่โดนติฉินไม่โดนนินทาเป็นใครก็ตามโดนหมดเป็นพระก็โดนทำอะไรก็ตามมีปัญหาเป็นธรรมดาไม่มีมากก็มีน้อยมันอยู่ที่เราจะมองมุมไหน
ครับ
บางทีทำความดีร้อยครั้งพลาดครั้งเดียวความดีร้อยครั้งไม่หายไปหมดเลยมันเป็นสิ่งทดสอบ
อือฮึดังนั้นห้ามท้อ
ใครจะว่าก็ว่าไปใครจะติก็ติไปไม่ต้องไปสนเราก็เดินของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่งปัญหามันก็เหมือนวัคซีนนะมาทดสอบเรามันทำให้เราแข็งขึ้นคนยิ่งผ่านปัญหาเยอะแยะมากมายคนนั้นผ่านปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาได้คนนั้นจะเป็นยอดคนเหล็กจากเหล็กธรรมดาเนี่ยโยมพี่เผาแล้วตีแล้วตีอีกขนาดแล้วขนาดบิดเหล็กนั้นจะเป็นเหล็กกล้า
ครับ
โยมพี่ลองไปดูยอดคนวีรบุรุษกว่าจะมาเป็นวีรบุรุษต้องผ่านอะไรมาบ้างโยมพี่ไม่ต้องอะไรอะมหาเศรษฐีเมืองไทยอะที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ
เยอะแยะมากมายถึงจะมาเป็นมหาเศรษฐีจนถึงทุกวันนี้